ถ้าไม่ไปให้ถึงที่ก็จะมีเรื่องที่นึกไม่ถึง เรื่องบางเรื่องนั้นถ้าไม่ไปให้ถึงที่แล้วคุยกับเจ้าตัวโดยตรง ก็อาจทำให้เกิดความเข้าใจที่ไม่ตรงกันได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องเฉพาะงานเท่านั้น แต่รวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกด้วย สมัยท่านประธานเดอะบอดี้ช็อป ผมเคยเลื่อนตำแหน่งให้พนักงานคนหนึ่งที่ทุ่มเทให้งานอย่างมาก เธอดีใจมาก เพราะเมื่อเลื่อนตำแหน่งแล้วจากที่เคยเป็นแค่พนักงานชั่วคราว ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นพนักงานประจำและมีสิทธิ์ได้รับโบนัสอีกด้วย แต่หลังจากนั้นเธอก็มาด่าผมทางน้ำตาว่าฉันทำอะไรผิดคะ พอลองสอบถามดู เธอก็บอกว่าเงินเดือนของเธอลดลงไปมากทั้งที่ได้เลื่อนตำแหน่ง เธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น จริงๆแล้วก็คือด้วยความที่พนักงานชั่วคราวจะไม่ได้รับสวัสดิการ บริษัทจึงจ่ายเงินให้โดยนำเอารายรับทั้งปีของพนักงานกลุ่มนี้มาหาร 12 ส่วนในของกรณีของพนักงานประจำนั้นจะมีสิทธิ์ได้รับโบนัส การคำนวณเงินเดือนจึงมีความซับซ้อนขึ้น ทำให้เงินที่ได้ในแต่ละเดือนลดลง แต่เมื่อบวกโบนัสแล้ว จะทำให้รายได้ต่อปีเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม หากฝ่ายบุคคลอธิบายให้เธอเข้าใจตั้งแต่แรก ว่าเงินเดือนอาจดูลดลง แต่เมื่อบวกกับโบนัส 4 เดือนแล้ว รายรับรวมทั้งปีจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น เพราะพนักงานที่ทุ่มเทให้กับบริษัทคงไม่ต้องมาเสียขวัญโดยใช่เหตุ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าถ้าเป็นฝ่ายบริการหรือบริหารไม่ใส่ใจเรื่องการพูดคุยกับพนักงาน ผลลัพธ์ก็ออกมาตรงกันข้ามกับความตั้งใจได้ รวมถึงจำเป็นต้องสร้างความสัมพันธ์ที่แนบแน่น กับหน้าร้านหรือพนักงานระดับปฏิบัติการเอาไว้ด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำให้ผมแน่ใจว่า นอกจากงานในออฟฟิศแล้ว หัวหน้ายังต้องให้ความสำคัญกับหน้าร้านด้วย อีกเรื่องเป็นเหตุการณ์สมัยที่ผมทำงานอยู่ที่บริษัทนิสสันมอเตอร์ ครั้งหนึ่งบริษัทผู้ผลิตกระจกหน้าต่างรถไม่สามารถส่งสินค้าให้เราได้ และถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้ก็อาจทำให้นิสสันต้องหยุดสายการผลิตลงชั่วคราว ซึ่งมูลค่าความเสียหายนั้นสูงถึงนาทีละ1 ล้านเยนเลยทีเดียว ผมจึงได้รับคำสั่งให้ไปบริษัทดังกล่าว เมื่อไปถึงผมก็ต้องประหลาดใจ เพราะที่โรงงานไม่มีปัญหาแต่อย่างใด สายการผลิตไม่ได้หยุดชะงัก ผมจึงกำชับให้รีบส่งกระจกให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แล้วผมก็ต้องตกใจมากขึ้นอีก เมื่อพบว่าก่อนที่บริษัทผู้ผลิตจะส่งกระจกออกจากโรงงาน พวกเขาต้องเช็ดกระจกทีละบานเพื่อลบรอยนิ้วมือให้หมดเสียก่อน ทั้งที่ไม่จำเป็นเลยสักนิด เพราะไม่ว่าอย่างไรกระจกที่ ก็ต้องเปื้อนรอยนิ้วมือในกระบวนการผลิตหลังจากนี้อยู่ดี ผมอยากให้รีบส่งกระจกโดยเร็วที่สุดมากกว่า ทว่าทางผู้บริษัท ผลิตกระจกต่างกลับบอกผมว่า กระบวนการตรวจสอบสินค้าของบริษัทนิสสันมอเตอร์นั้นเข้มงวดมาก หากมีรอยนิ้วมืออยู่บนกระจกจะไม่ยอมรับสินค้า นี่ทำให้ผมตระหนักได้ว่าเพราะบริษัทเรามัวแต่ทำให้เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น สุดท้ายความเสียหายเลยกลับมาที่ตัวเอง เรื่องบางเรื่องนั้นถ้าไม่ไปให้ถึงที่ ไม่ให้ความสำคัญหรือไม่พูดคุยกับพนักงานที่อยู่หน้างานโดยตรง เราก็ไม่มีวันเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ได้เลย หัวหน้าต้องไม่ลืมเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ